What makes this heart beat faster? What makes this heart beat faster? Showing off. Don't wanna have to.
สวัสดีครับพ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่สำนักงานขายของโครงการคอนโดมิเนียมใหม่ล่าสุดบนทำเลใจกลางลาดพร้าวที่มาพร้อมกับดีไซน์สุดล้ำกับโครงการ กรู๊ฟ สเคป สี่สิบแปด จาก Divine Development ครับ
สวัสดีค่ะ ลาดพร้าวในวันนี้กำลังถูกพลิกโฉมการเดินทาง ด้วยการมาของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ ที่ในวันนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างมาแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ และในอนาคตอันใกล้นี้ลูกบ้านของ GrooveScape สี่สิบแปด ก็จะสามารถเดินทางได้อย่างคล่องตัว รวดเร็ว และฉับไวด้วยรถไฟฟ้า ซึ่งเราสามารถเลือกใช้บริการได้ถึง สอง สถานีเลยค่ะ ก็คือสถานีภาวนา และสถานีโชคชัย สี่ ค่ะ
ตำแหน่งที่ตั้งโครงการจะอยู่ในซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด โดยห่างจากถนนใหญ่ลาดพร้าวเพียงแค่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ และที่เราสองคนอยู่ตรงนี้ก็คือสำนักงานขายจะเห็นเด่นชัดเลย โดยจะอยู่หน้าปากซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด ครับ
ตัวอาคารได้ถูกออกแบบมาให้มีความ unique สูง ตอบโจทย์คนที่chic chic cool cool ไม่ชอบซ้ำแบบใครค่ะ ภายใต้แนวคิด Life in Order but not border
และโครงการยังใช้แนวคิดในเชิงกราฟิกที่เรียกว่า Tessellation โดยการนำโมดูลมาตรฐานมาวางซ้ำๆกันนะครับ ทำให้เกิดลวดลายที่มี pattern เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเลยครับ
โดยแสดงออกมาในหน้าตา facade ที่เป็นในส่วนของงานคอนกรีตและแผงบังแดดแนวตั้งค่ะ ซึ่งการออกแบบในลักษณะนี้นะคะทำให้เกิดเป็นแสงเงาที่มีความน่าสนใจมากเลยค่ะ
แถมยังเป็นการช่วยลดความร้อนจากแสงแดดที่มาจากทางทิศตะวันออกและตะวันตกนะครับ ที่จะมากระทบกับพื้นผิวกระจกของตัวอาคารได้อีกด้วยครับ
โครงการ กรู๊ฟ สเคป สี่สิบแปด เป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง แปด ชั้น หนึ่ง อาคารค่ะ มีจำนวนห้องพักอาศัยทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ยูนิต ตั้งอยู่บนที่ดิน หนึ่ง ไร่ สิบสี่ ตารางวา และในส่วนของที่จอดรถนะคะ จะมีที่จอดรถแบบ conventional และแบบ auto parking ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ว้าว auto parking ซะด้วย เป็นการทั้งประหยัดแล้วก็เพิ่มพื้นที่จอดรถได้มากเลยทีเดียวนะครับ และขึ้นชื่อว่า Groove แล้วเนี่ย บอกเลยว่าส่วนกลางที่นี่มาแบบดีไซน์ไม่ธรรมดา และจัดมาให้เยอะกว่าใครแน่นอนครับ
สำหรับพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ถูกจัดวางไว้อยู่แกนกลางของตัวอาคารเลยค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่แนวตั้งซ้อนกัน ให้ลูกบ้านได้เข้าถึงได้สะดวกจากหลายๆชั้นค่ะ
แต่จะไม่เป็นการรบกวนพื้นที่พักอาศัยนะครับ เพราะเขามีการแบ่งกั้นโซนชัดเจนเลยครับผมซึ่งพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะครับ จะมีความเป็นส่วนตัวสูง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเลยนะครับ โดยไฮไลท์ก็คือบันไดวนที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถเดินขึ้นมา แล้วโผล่ขึ้นมาใจกลางสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าเลยครับ
โอ้โห เลิศมากๆเลยค่ะ คุณพ่อบ้าน คุณนายยังไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ และส่วนกลางของอาคารค่ะ จะอยู่ที่แกนกลางของโครงการเลยนะคะ โดยจะมีทั้งหมด เจ็ด ชั้น และดาดฟ้าอีกหนึ่งชั้นค่ะ
มาครับคุณนาย เรามาชมส่วนกลางกันครับ
มาเลยค่ะ คุณพ่อบ้าน
เริ่มที่ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง เลยนะครับ จะเป็นส่วนของล็อบบี้ที่มาแบบ double volume ซะด้วยนะทำให้มีความโปร่งโล่งแล้วก็โอ่โถงมาก ๆ เลยครับผม และบริเวณนี้ยังมีพื้นที่ Mailbox Smart Locker แล้วก็ Multi Purpose Room ด้วยครับ
โดยโครงการได้มีการใช้ wall light แทรกอยู่ใน mailbox ด้วยนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนแสงรำไรที่ลอดผ่านวัตถุหรือร่มไม้เข้ามาเลยค่ะ
และขึ้นมาที่ชั้น สาม กับชั้น สี่ นะครับ จะพบกับ Fit Club Game Zone แล้วก็ e-sport Zone โซนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหมาะกับสายรักสุขภาพและรักความบันเทิงครับ โดยพื้นที่นี้จะตกแต่งผนังด้วยกระจกเงา Screen Line Pattern เพื่อ catch แสงให้เกิดเป็นเอฟเฟกต์แบบสายฝนนะครับ ดูสัมพันธ์กับธรรมชาติ และมีความเป็น dynamic มากเลยครับ
และคุณพ่อบ้านต้องขึ้นมาดูพื้นที่ที่ชั้น ห้า ถึงชั้น เจ็ด กับคุณนายต่อเลยนะคะ ซึ่งเป็นโถง สาม ชั้นบนสุดที่มีพื้นที่ชั้น ห้า เป็น Co-living and working space ค่ะ พร้อมพื้นที่สวนที่ตกแต่งด้วยแสงไฟสวยงาม และพื้นที่คาเฟ่ให้ลูกบ้านมานั่งจิบชากาแฟกันอย่างเพลิดเพลิน เหมือนกับเราอยู่คาเฟ่ในสวนเลยค่ะ
และพื้นที่นี้ครับคุณนายยังมีไฮไลท์นะครับอยู่ที่ skylight ช่องแสงที่ชั้นบนสุดนะครับเป็นการดึงแสงธรรมชาติลงมาส่องให้ทั่วถึง โดยแสงธรรมชาตินี้เนี่ยจะเข้ามาในตัวอาคาร และให้ความสว่างกับทางเดินชั้นต่างๆด้วยนะครับ
และที่ลูกบ้านจะต้องกรีดร้องเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเมื่อเราขึ้นมาที่ Sky Staircase ค่ะ เราก็จะโผล่มาที่ใจกลางของสระว่ายน้ำกันเลย ซึ่งตั้งอยู่บน rooftop ของอาคารค่ะ เดินขึ้นมาก็เจอกับน้ำที่อยู่รอบตัวเราเลยนะคะ คุณพ่อบ้าน
โอ้โห ไม่มีที่ไหนเนี่ยให้ได้แบบนี้แน่นอนครับ และสระว่ายน้ำนะครับเป็นแบบ sky pool เต็มความกว้างของดาดฟ้าเลย ให้ลูกบ้านเนี่ยว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างเพลิดเพลินเลยนะครับ แถมที่ปลายสุดของสระเนี่ยก็จะมี wavy pavilion ด้วย ให้ลูกบ้านสามารถมานอนอาบแดดได้ด้วยครับคุณนาย
พร้อมที่นั่งเก๋ๆ รายล้อมอย่าง Pool Decks Sunscape Moonscape และมี Roof Garden ที่เต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์สุดร่มรื่น ให้ลูกบ้านขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดเลยค่ะ ห้องที่นี่จะมีแบบ one bedroom one bedroom plus และ one bedroom plus corner ค่ะ
โดยจะมีขนาดเริ่มต้นกำลังดีที่ ยี่สิบสาม ตารางเมตร ไปจนถึง สี่สิบสาม ตารางเมตรเลยนะครับ
ซึ่งโครงการได้จัดห้องตัวอย่างมาให้เราชมทั้ง สาม แบบเลยนะคะ
โอ้โห อดใจรอไม่ไหวแล้ว จะสวยงามขนาดไหนนั้น
ตามเราสองคนมาชมพร้อมกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ห้องตัวอย่างแรกที่เราสองคนจะพามาชมพร้อมกันในวันนี้นะคะ เป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด ยี่สิบสามจุดเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ซึ่งจะมาในแบบ fully furnished นะคะ
ความพิเศษของห้องพักที่นี่นะครับ คือทุกห้องพักที่นี่จะมาพร้อมกับครัวปิดทั้งหมดเลย ให้พ่อบ้านแม่บ้านสายทำอาหารนะครับทำกับข้าวได้เพลิดเพลินเลยนะครับกำลังทำอยู่เนี่ยก็ปิดกระจกบานเลื่อนนะ กลิ่นก็ไม่รบกวนส่วนอื่นด้วยนะครับผม แถมความโปร่งโล่งสบายสุดๆของห้องนี้คุณเห็นไหมเนี่ย
ก็เพราะว่าโครงการเขาให้ความสูงจาก floor to ceiling มาถึง สองจุดห้าห้า เมตรยังไงล่ะคะ เรามาเริ่มกันที่โซนครัวก่อนเลยนะคะ ครัวห้องนี้ให้ชุดครัวมาแบบแน่นๆจริงๆเลยค่ะคุณพ่อบ้าน โครงการก็จะเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัวมาให้ แล้วด้านใต้นี้นะคะ เราก็สามารถวางเตาอบไมโครเวฟหรือว่าตู้อบขนาดใหญ่ได้สบายๆเลยค่ะ hob hood จากยี่ห้อ Mex นะคะ ชั้นตู้ลอยก็สามารถจุของวางของได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ และด้านนี้นะคะ เราก็สามารถวางตู้เย็นขนาดใหญ่ตามแบบที่โครงการจัดมาให้ดู คุณนายว่าก็ลงตัวมากๆเลยค่ะ
และด้านนี้ครับคุณนาย โครงการให้ island แบบเก๋ไก๋มากๆเลยนะครับ สามารถใช้ในการเตรียมอาหารได้ หรือถ้าจะนั่งทานอาหาร ผมนั่งตรงนี้ คุณนายนั่งด้านนี้เหมาะเลยนะครับผม
และด้านนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นซิงค์ล้างจานจากยี่ห้อ Mex ค่ะ ซึ่งจะมีฝาปิดซิงค์ล้างจานมาให้ด้วย เอาไว้เพิ่มพื้นที่ในการเตรียมอาหารให้กับเราได้ด้วยค่ะ
มีปลั๊กไฟพร้อมเบ้าแบบกันน้ำมาให้ด้วยนะครับเผื่อคุณนายจะเสียบเครื่องปิ้งขนมปังกาน้ำร้อนต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะ
Safety สุดๆเลยนะคะ
เวลาคุณนายนั่งดูทีวีอยู่นะครับ ผมอยากจะทำงาน ผมก็มานั่งทำงานตรงนี้ก็ได้ เหมาะเลยครับผม
สารพัดประโยชน์มากๆเลย Groove Style จริงๆเลยค่ะคุณพ่อบ้าน
และระหว่างโซนครัวและโซน living นี้นะครับ จะถูกแบ่งกั้นด้วยกระจกบานเลื่อนแบบ สาม ตอนใหญ่ๆ เต็มๆ แบบนี้เลยนะครับ แถมด้านนี้โครงการยังให้กระจกแบบ full height เต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้าด้วย แสงสว่างแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาในห้องได้เต็มที่เลย ห้องเลยดูโปร่งโล่งสว่างมากเลยครับ
และโซฟาแบบสองที่นั่งนุ่มๆที่คุณนายนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ โครงการก็จัดมาให้ด้วยค่ะ พร้อมกับชั้นวางทีวี ชั้นวางของที่เก๋ๆ Groove Groove ตรงนี้ด้วยค่ะ
วางทีวีขนาดใหญ่ สี่ถึงห้าสิบ นิ้วได้เลยนะครับ เพราะชั้นวางเขาใหญ่มากเลยนะครับผม แถมด้านนี้ครับ ฐานเตียงขนาด ห้า ฟุต โครงการก็เตรียมไว้ให้ด้วย บอกได้เลยว่าเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่กี่อย่างนะครับ พร้อมกับเตียงนุ่มๆ ก็พร้อมเข้าอยู่แล้วครับ
คุณผู้ชมใช่หรือเมื่อเชื่อหรือไม่คะ ว่าห้องขนาด ยี่สิบสามจุดเจ็ด ตารางเมตร มีห้อง Walk-in Closet ซ่อนอยู่ โครงการจะให้ Built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ แบบเต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้ามาให้นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบสามหน้าบานค่ะ ภายในเนี่ยเราก็สามารถแขวนชุดเดรสสวยๆ หรือว่าเสื้อผ้าสำหรับคุณผู้ชายก็ได้ด้วยค่ะ และด้านบนนะคะ ก็จะมีชั้นเก็บของมาให้เราเยอะถึงสองชั้นเลย เพราะห้องนี้เขาเน้นความสูงค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นชุดโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ เอาไว้ให้คุณสาวๆทำเป็นมุมแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆค่ะ
ที่โซนระเบียงนะครับ เราสามารถวางเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่ได้เลย และด้านบนนี้ครับ โครงการมีการแขวนคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้ให้นะครับ และจะมีแผงเหล็กกั้นบังสายตาไว้ให้ด้วย ทำให้เวลาเรามองตัวอาคารจากภายนอกเข้ามานะครับ ภาพรวมของอาคารเนี่ยก็จะดูสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยครับ และต่อเนื่องจากโซนแต่งตัวหรือว่า in closet ของเรานะครับ ก็จะพบกับโซนห้องน้ำนั่นเอง
ห้องน้ำห้องนี้นะคะจะเป็นแบบ Double Access ค่ะ ซึ่งเราสามารถเข้าได้ทั้งทางโซนครัวและทางโซน Walk-in Closet ค่ะ
สุขภัณฑ์พร้อมอ่างล้างหน้าที่มีที่เก็บของด้านใต้นี้นะครับ โครงการก็ให้ของแบรนด์โมเกนมานะ ส่วนด้านนี้ครับ โครงการให้ hand shower ของโมเกนเช่นกัน พร้อมกับกระจกบานกั้นอาบน้ำแบบกรอบอลูมิเนียมสีดำนะครับ สามตอนสวยงามสุดๆเลยครับผม
ปลั๊กไฟนะคะก็จะเป็นแบบกันน้ำค่ะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะคะ และโคมไฟในห้องนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแสงสีขาวและแสงสีนวลค่ะ เอาไว้ให้เราสามารถเช็คแสงเช็คมุม เช็คความเรียบร้อยเวลาที่เราแต่งหน้าค่ะ
หน้าเทานิดหนึ่งนะวันนี้นะ
คุณพ่อบ้านนั่นแหละหน้าเทามานี่เลยมาแต่งหน้าเรา
สำหรับท่านที่ต้องการห้องขนาดใหญ่พร้อมพื้นที่อเนกประสงค์นะครับ ผมแนะนำห้องนี้เลย One Bedroom Plus ขนาดประมาณ สามสิบสองจุดสี่ห้า ตารางเมตรครับ
คุณพ่อบ้านมาดูโซนครัวเลยค่ะ ความพิเศษของครัวห้องนี้นะคะ ก็คือจะมีกระจกบานสไลด์แบบเข้ามุมมาให้ค่ะทำให้เราสามารถประยุกต์พื้นที่ครัวห้องนี้เนี่ยให้เป็นได้ทั้งครัวปิดแล้วก็ครัวเปิดเลยนะคะ
ดูเก๋ไก๋โมเดิร์นมากเลยนะครับ ห้องดูมีมิติมากเลย ฟังก์ชันการใช้งานนี่ยอดเยี่ยมมากเลยครับผม
โต๊ะไอซ์แลนด์โครงการก็เตรียมมาให้เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งมีขนาดกว้างกว่าเดิมมากเลยนะคะ และด้านนี้ค่ะสามารถวางเครื่องซักผ้าได้สบายๆเลยค่ะ
ตรงนี้นะครับจัดเตรียมอาหารได้ทานอาหารได้พื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากจริงๆเลยครับ hob hood sink มาครบเลยคุณนายแถมด้านบนเนี่ยตู้ขนาดใหญ่ครับให้เราเก็บเครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆได้จัดเต็มเลยครับตรงนี้นะ
และคุณสาวๆจะต้องไม่พลาดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็มีฝาปิดซิงค์มาให้เหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อให้เพิ่มพื้นที่ในการเตรียมอาหารในการทำอาหารให้กับเราค่ะ
ช่องใส่ตู้เย็นช่องใส่ไมโครเวฟหรือเตาอบขนาดใหญ่ก็มาครบเรียกได้ว่าครัวห้องนี้เนี่ย perfect สุดๆเลยครับผม
โอ้โห คุณพ่อบ้านดูห้องนั้นสิคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ด้วยค่ะ คุณนายอาจจะใช้ห้องนี้ไว้ทำเป็นห้อง Tea Time หรือว่าจะเป็นห้องรับแขกเวลาที่มีเพื่อนๆมาเยี่ยมคุณนายที่ห้องด้วยค่ะ
ทุกวันนี้นะครับเรา work from home กันมากขึ้นนะอาจจะประยุกต์เป็นห้องทำงานก็ได้หรือนี่เลยอ่ะไฟพร้อมครับคุณนายเอาไว้ทำ TikTok Challenge ก็ได้ครับพื้นที่ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้นะครับคุณนายเห็นไหมครับว่าพื้นเขาปูกระเบื้องไว้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราเป็นแบบ semi outdoor ครับผมเมื่อเราปิดประตูกระจกบานเลื่อนด้านนี้นะครับและเปิดฝั่งนี้ด้านนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ outdoor เลยให้เราสามารถอาจจะมาทำพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โซนกินชาบูจิ้มจุ่มกับเพื่อนก็ได้ครับผม
Oops and Grooves มาก ๆ เลยค่ะ คุณพ่อบ้าน อ่ะเงยหน้าหน่อยสิ เงยหน้าหน่อย
คุณผู้ชมรอแล้วครับ
อ่า เซลฟี่กันเพลินเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โซน living ของห้องนี้นะคะ มีขนาดกว้างมาก ๆ เลยค่ะ ระยะดูทีวีเนี่ยเหลือเฟือมาก ๆ เลยนะคะ พอสำหรับที่เราสามารถติดทีวีขนาดใหญ่ได้สักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นิ้วได้เลยค่ะ โซฟานุ่ม ๆ ตรงนี้นะคะ โครงการก็เตรียมมาให้เหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ โครงการก็จัดมาให้ครบครันเหมือนเดิมค่ะ โคมไฟนะคะก็มีทั้งแสงนวล แสงขาว ให้คุณสาวๆ ได้เช็คความเรียบร้อยเวลาแต่งหน้าค่ะ โซนอาบน้ำก็มีช่องตรงผนัง เอาไว้ให้เราสามารถวางเครื่องอาบน้ำ เครื่องประทินความงามได้อีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปชมห้องนอนกันต่อเลยนะครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับก็ใหญ่เลยทีเดียวนะ โครงการให้ฐานเตียงขนาด ห้า ฟุตมาให้นะครับ และด้านนี้เนี่ยช่องแสงขนาดใหญ่จุใจไปเลย เป็นแบบ full height เลยครับผม แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาได้เต็มที่เลยนะครับ ห้องนี้ได้ดูโล่งโปร่งสว่างมากเลยครับผม และที่เป็นไฮไลท์เด็ดสุดเลยนะครับ ก็คือฝั่งตรงข้ามผมนี้ นี่คือ walk-in closet นั่นเอง
และแน่นอนเลยค่ะว่าโซนนี้จะเป็นของใครไปไม่ได้ ต้องเป็นของคุณนายคนเดียวเท่านั้นค่ะ โครงการจะให้ built-in โต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางของ และตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาให้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เวลาที่คุณนายแต่งตัวอยู่ในห้องนี้นะคะ คุณนายก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณนายเป็นจินนี่จ๋าแต่งตัวอยู่ในห้องแก้ววิเศษค่ะ สำหรับห้องสุดท้ายที่เราสองคนจะพามาชมในวันนี้นะคะ เป็นห้องแบบ rare item มาก ๆ เลยค่ะ คือห้องแบบ one bedroom plus corner ขนาด สามสิบเก้าจุดแปด ตารางเมตรค่ะ
โซน living มาอลังการมากเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรา combine ได้เลยระหว่างโซนที่เป็นโซน living กับโซนรับประทานอาหารนะ ตรงนี้นะครับคุณนายนอนตรงนี้เนี่ยเป็นโซฟานุ่มๆขนาดใหญ่ นอนดูทีวีได้สบายใจเลย ผมก็อาจจะหาชุดโต๊ะอเนกประสงค์มาวางตรงนี้นะครับทำเป็นทั้งได้เป็นโต๊ะกินข้าวหรือเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ครับ
บริเวณนี้นะคะ โครงการก็จะเตรียมเป็นชั้นวางทีวี และชั้นวางของขนาดใหญ่มาให้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ คุณนายก็จะทำเป็นตู้แช่คอลเลกชันไวน์ของคุณนายตามแบบที่โครงการจัดมาให้ดูแบบนี้เลยค่ะ
หาเครื่องชงชาเครื่องชงกาแฟมาสักเครื่องหนึ่งนะครับ โอ้โห ดูหนังไปจิบชาจิบกาแฟไปฟินสุดๆเลยนะ
Oops and Grooves อีกแล้วเนอะ
ว้าว ด้วยความที่ห้อง type นี้เนี่ยจะเป็นห้องมุมนะครับ โซนห้องครัวห้องอเนกประสงค์ห้องนอนเนี่ยจะอยู่ติดกับกระจกได้รับแสงธรรมชาติเต็มๆทุกห้องเลยครับ โซนครัวนี้จะเป็นครัวปิดติดระเบียงซะด้วยทำกับข้าวได้เต็มที่เลย พร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานครบครันเช่นเคยนะครับ ส่วนด้านนี้คือห้องอเนกประสงค์ ห้องอเนกประสงค์ที่นี่เนี่ยว้าวมากสำหรับห้อง type นี้นะครับ จะมีขนาดใหญ่มากๆ เป็นห้องทำงานได้สบายๆเลย และผมวัดมาแล้วนะ ถ้าใครจะทำเป็นห้องนอนนะครับ วางเตียงห้าฟุตยังได้เลยครับผม
จริงๆ แล้วคุณนายว่าเราสามารถทำห้องนี้ให้เป็นแบบสองห้องนอนได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาชมห้องนอนหลักกันบ้างค่ะ นอกจากโครงการจะจัด built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาให้เราแล้วนะคะ โครงการก็ยังเตรียมเป็น built-in โต๊ะอเนกประสงค์มาให้เราด้วยค่ะ ซึ่งเป็นได้ทั้งโต๊ะเครื่องแป้ง หัวเตียง แล้วก็ชั้นวางของอีกด้วยนะคะ กระจกสองหน้าคุณนายชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าดูเก๋แหวกแนวไม่ซ้ำใครเลย ฐานเตียงขนาด ห้า ฟุต โครงการก็จัดมาให้เหมือนเดิมค่ะ และความพิเศษของห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็คือจะมีกระจกแบบเข้ามุม ให้เราได้เปิดรับมุมมองใหม่ๆ ที่กว้างไกลกว่าใครค่ะ ต่อเนื่องมายังห้องน้ำบ้างค่ะ ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นแบบ Double Access เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ โครงการก็จัดมาให้เราครบครันเหมือนเดิมนะคะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะก็จะมีช่องแสงขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแบบขุ่นไม่โป๊ค่ะ พร้อมกับกระจกบานกระทุ้งเอาไว้ให้เราเปิดรับลมระบายอากาศได้ด้วยค่ะ โครงการจะมี digital door lock มาให้กับทุกๆห้องเลยค่ะ เพื่อเสริมความปลอดภัยให้กับลูกบ้านนะคะ
ลิฟต์ก็เป็นระบบล็อกชั้นนะครับ แถมยังมี ซี ซี ที วี หลายจุดรอบโครงการเลยครับ จะเข้าใช้งานส่วนกลางก็ต้องใช้คีย์การ์ดนะครับผม
ทางเข้าออกโครงการนะคะก็จะเป็นแบบไม้กั้นอัตโนมัติค่ะ ลูกบ้านสามารถเข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ให้ลูกบ้านอุ่นใจกันไปเลยครับ ลาดพร้าวในวันนี้คือทำเลที่เพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในทุกมิติเลยนะครับ เดินทางสะดวกสบายด้วยสองถนนหลักด้วยกันทั้งทางลาดพร้าวแล้วก็รัชดาภิเษกนะใกล้รถไฟฟ้าถึง สี่ สายด้วยกัน สีเขียวสีน้ำเงินที่เปิดให้บริการอยู่แล้วในปัจจุบัน หน้าโครงการครับคุณนาย สีเหลืองนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ แล้วก็สีส้มครับในอนาคตก็ใกล้จะเสร็จแล้วด้วย อยู่ไม่ไกลจากโครงการครับ
โครงการอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีภาวนาและสถานีโชคชัยสี่ค่ะ ใกล้แหล่งช้อปปิ้งอย่างเซ็นทรัลลาดพร้าว ยูเนียนมอลล์ บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าลาดพร้าว และถ้าเดินไปที่ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวนะคะ ก็จะมีกรูเม่มาร์เก็ตค่ะ
ใกล้สถาบันการศึกษาชั้นนำอย่างโรงเรียนหอวัง มราชภัฏจันทร์เกษม แล้วก็มเกษตรนะครับ รวมถึงยังใกล้โรงพยาบาลขนาดใหญ่อย่างโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่ แล้วก็โรงพยาบาลลาดพร้าวด้วยครับ
ใกล้ศูนย์รวมธุรกิจอย่างอาคารซันทาวเวอร์ ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ หรือถ้าจะเดินทางเข้าสู่ ซี บี ดี อย่างรัชดาอโศกสุขุมวิทก็สามารถเดินทางได้รวดเร็วและฉับไวค่ะ
กับโครงการคอนโดมิเนียมดีไซน์สุดล้ำ พร้อมกับส่วนกลางที่มีความเท่แตกต่างไม่เหมือนใคร ที่จอดรถที่นี่ยังให้ที่จอดรถแบบ auto parking มาด้วยนะครับ
ห้องพักก็สเปคเลิศมากๆเลยค่ะ มาแบบ fully furnished พร้อมกับเพดานสูงโปร่งถึง สองจุดห้าห้า เมตรเลยนะคะ
ครัวปิดทุกห้อง พร้อมกับตู้เสื้อผ้าบานยักษ์ ให้สาวๆหนุ่มๆที่เสื้อผ้าเยอะเนี่ยเก็บเสื้อผ้าได้จุใจกันเลยนะครับ และใครมาชมห้องตัวอย่างแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าต้องตกหลุมรักกับโครงการ กรู๊ฟ สเคป สี่สิบแปด แน่นอนครับ
วันนี้สำนักงานขายของโครงการ กรู๊ฟ สเคป สี่สิบแปด ได้เปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้วค่ะ โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะคะ สำนักงานขายจะตั้งอยู่ที่ปากซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด แล้วมาเยี่ยมชมกันนะคะ
วันนี้นะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ